โอ้มันดีเนาะ
ปลามันมัน
โอ้ มื้อเช้านี่ไปยามจันก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย
สามโตได้เป็นซ้ำพุ่นล่ะ
ทางนี้แม่น้องไผ่ฝักฟาดสามตัวมาได้หลายค่ะแต่
ได้หลาย
โคตรโห
ใบกะเพราลง ว่ามันไปเว้า
มาเที่ยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนำบัดนี้ว่าเอ้าคือเอาใบบักหูดใส่อั่นลาบปลาดุกล่ะแม่น้องไผว่าติว่า
พอดีเลยจ้ะ
การเล่นบ่
แม่นแซ่บ
พอดีบรรยากาศยามเช้าเด้อจ้ะมื้อนี้ ลมว่อยว่อยเย็นเสือยเสือยอยู่แต่เช้าพู้นล่ะ อากาศดีอยู่มื้อนี้ นี่ต้นบักยม ต้นบักยมแม่ล่ะจ้ะนี่ต้นบักยมตัวตัวเมีย บักยมเถิกบ้านเฮาเอิ้นอันนี้ อันนี้ บักยมตัว แม่มันเป็นหน่วยอยู่จ้ะนี่ ตัวเมีย เป็นหน่วยกำลังเป็นดอก จักหน่อยก็สิดกอยู่ดอกคือเป็นดอกอยู่แดงใจว่าอยู่ดอก ทั้งหน่วยทั้งดอก บรรยากาศยามเช้า แม่ตู้ก็สิ พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าล่ะจ้ะเอิ้นแม่น้องไผมาเฮ็ดแนวกินพุ่น กำลังดังไฟไว้อยู่ทางนั้น เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าสิลาบปลาดุกใหญ่จ้ะ ทางนี้แม่ตู้ข้างหม้อหนึ่งว่าสิมานึ่งข้าวมื้อนี้ออกมานึ่งข้าวอยู่ทุ่งนา มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่เช้าก็เลยมานึ่งอยู่พี่เลย ทางนี้แม่น้องไผก็เตรียมเอาหีบ ข้างไว้ จนทานแล้ว
ย่างปลาดุกจ้ะ
อืม
ย่างปลาดุกลาบ สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ กลับมาฮอดมื้อวานยามแลงพี่น้อง พา พาน้องไผ่ไปเที่ยวก่อนเปิดเทอมจ้ะน้องไผ่สิเปิดเทอมแล้ว ว่าสิไปแต่ปิดเทอมก็ติดธุระน้องไผ่อั่นสอบขึ้นมสี่พี่น้องมสี่แล้วปีนี้
เอาให้แม่น้องไผเอาลงปิ้งกันเด้อ
ย่าง
นี่ก็ปลาค่อใหญ่จ้ะ คั่วไว้เรียบร้อยแล้วล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วบัดนี้สิไปอั่น แม่น้องไผว่าต้มใส่อั่นใบขามอ่อนเปียงพะนะว่า เดี๋ยวไป
ต้มส้มใส่ใบขามอ่อน
ต้มส้มพะนะ ต้มส้มแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ
ใส่อั่น ปลาแดกอันบองพ่อน้อยนี่แซ่บคักเดะ
เดี๋ยวไปหาใบขามให้แม่น้องไผกันปลาดุกใหญ่สามตัว เดี๋ยวแม่น้องไผปิ้งสุกปุ่นละ นี่สิเอาไปตัดก้านกล้วยมันแม่น้องไผ่ลาบแม่นว่ามันนี่
ลาบปลาดุกจ้ะ
ลาบปลาดุกถึงต้มส้ม ปลาค่อ
ปลาเริ่มสุกแล้ว
ห้อมไปแม่น้องไผ
เริ่มหอมห่วยๆ
กลับมาก็ แม่น้องไผกลับมาผู้อั่นตามบ้านเราเอิ้นว่าเขากลับมาก็สิเป็นคนเข้าครัวโลดเนาะ อืม เฮ็ดแนวอยู่แนวกินช่วยกันผู้นั้นเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ปลากำลังเหลืองงาม โอ้มันดีเนาะ
ปลามันมัน
โอ้ มื้อเช้านี่ไปยามจันก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยมิดซีรีอยู่
บ่าวแอเลาว่าอยู่ว่าเอาจั่นไปลงรุ่นแม่นได้กินปลาจักเทื่อบ่ล่ะ
โอ้ย เขางวดนั้นเหี้ยมๆอยู่แล้วฮอดบ่เห็นจักมันไปจั่งใดจั่งวะ
เอ้า มันบ่ลั่นบ่
มันลั่นอยู่บัดนี้ข้อยเฮ็ดจันไม้เด้ใส่นั่นน่ะจั่งได้กินเนี่ยเนี่ย
บ่ อืม
ใส่อยู่นาน้อยนี่ จักหน่อยก็พอได้เอามา
นาน้อยบ่เนี่ย
แม่นปลาดุกนาน้อยเด้สารอัน
อ๋อ
ใหญ่นั่นเด้เนี่ย สารอันนี้บ่มีตัวใหญ่ปานนี้
ปลาดุก
โอ้ยหอมปิ้งกินแล้วเพียงละเฮาสามคนสามถือคนละตัวก็พออยู่เลย
คืออยู่ ปิ้งกินเลยก็
<laughs> สิบ่คักปานหยังติติ
ปิ้งข่าก่อนนำก่อน ปิ้งข่าใส่
ลาบเอานั่นล่ะจั่งแซ่บ
ปิ้งข่าใส่ลาบปลา
มันดีเนาะ
อันน้องไผ่สิฟักก่อนจ้ะ ข่าเราปิ้งให้มันหอมหอม
ลาบใส่ปลาดุก ฝักผมมันเวลาเรากินก็หอมหินดีดีเดะเนาะ
แม่น อื้อ เอาข่าไว้ก่อน
โอ้กะมังใหญ่ดีตัวนี้ ช้อนขูดกับมีดอันนี้สิดีดอกหึ
มีดก็ได้
ติค่อยขูดออกว่าติ
เราสิเอาแต่เนื้อจ้ะบ่
เอาแต่เนื้อมัน
บ่เอา อั่น ก้าง
สามตัว
สมัยโบราณนี่
ฝักครึ่งหัวแล้ว
แม่น เทิงหัว
อือ แต่กี้ก็ยำถูกดูกแหน่บัดว่า นี่ก็บ่ได้น้อยดอก แล้วแม่น้องไผขูดที่ข้าวกัน
โอ้
แม่นหยังล่ะไข่มันพร้อม
ไข่พี่น้อง
เอาสิเปียงเลยติ
ขอชิมก่อนค่ะ
อดบ่ได้
อดบ่ได้
อดบ่ได้เห็นมันเป็นตาแซ่บ
อื้อหือ แซ่บ
บ่แหย่ปานหยังติ
บ่
ติ
<chuckles> อะ
ป๊าสามตัวบ่นี่
เอาข่าลงฟักใส่กัน สามตัวได้เป็นชามพู้นล่ะ
เราต้องเฮ็ดสองอันเฮ็ดอันรสจืดนี่ก่อนถ้าไปพอนำ
แม่น
อย่าฟ้าวใส่เผ็ดไปเบิดเดี๋ยวพอเลากินบ่ได้ เดี๋ยว เราสิจำโอ้เผ็ดแท้ปัจจุบันซั่นดอกเอ้าแม่น้องไผฝากแก่ข้าวกัน
อันนี้แม่น้องไผ่ฝักปาดสามตัวมาได้หลายคักแต่
ได้หลายคัก
โอ้ยเฮาบ่ต้องคนน้ำแล้วเนาะ คนแขนๆเอาก้านกล้วยบ่เนี่ย
บ่
บ่ต้องแม่นบ่
โอ้ หลายปานนี้บ่ต้องใส่แล้ว
เพราะเพราะ โอ้เพราะว่าปลาก็หลายแล้ว เอาใส่กะละมังเลยเฮา ใส่กะละมังใหญ่ๆนั่นล่ะ คนจังสนุกคน
สิใส่ใบบักเวอร์นำจ้ะมื้อนี้
ธรรมดาเพิ่นลาบปลาดุกเพิ่นก็ใส่ก้านกล้วยล่ะคันมันน้อยจั่งซี้แหม
<chuckles>
อันนี้มันหลายอยู่แม่น้องไผว่า
เพิ่นว่าดับคาวเนาะ
แม่นก็แก้แก้คาวนำนั่นล่ะ
ก้านกล้วย
นี่สิเอามาใส่จักน้อยๆเฮา
เจ้ามาบ่คัน
เดี๋ยวสิไปตัดมาให้อันนี้
คัน คันบ่มีก็บ่เป็นหยัง
อันนี้แม่ตู่ไปเก็บผัก ยอดยอดกอก ผักขายอดผักเกษตร บักเขือจ้ะ ผักอันบ้านเฮานี่ล่ะ กินกับลาบปลาดุกก็คักปานหยังแล้วบัดนี้ มาทางหวดเขา สุกแล้วล่ะคือ
ติดมันจะเข้า
ทิดบ่ได้มันหวดน้อยเดี๋ยวสิค่อยปิ้นเอาดอก
เอา โอ้
หวดมันสิล้นเหรอนึ่งข้าวหลายเลยจนว่าสิล้นเดี๋ยวแม่ตู้ปิดไว้ เอาไปใส่
เราสิต้มปลาค่อใหญ่จ้ะ ข่าตะไคร้หัวหอมลงไป
เมนูที่สองเด้อครับนี่
ปลาลงจ้ะ ปลาค่อใหญ่
เกลือเด็ดเด็ดใส่ลงไปโหลดเฮ้ยชูรส
ชูรสเด้
เตี้ยห่วยค่อยวางเกียร์
ที่เกลือ
ออกมาใส่เกียร์มาใส่ขึ้นห้อง
เกลือชูรส เกลือใส่สีหลายเติบ
จะได้ กลมๆเนี่ยว่าติ
น้ำปลาจ้ะ ใส่ส่ำนี้ตั่วพี่น้อง
แม่น อืมปวดโผพี่น้องเลย
นัว
จังซี่มันติ ใบมะขามมันออกฤทธิ์จักหน่อยก่อน มันสิได้ส้มได้หอม
ใบกะเพราลงจ้ะพี่น้อง
โอ้ไปบ่ได้มันร้อน
หอมห่วยห่วยแล้วบัดนี้ ต้มปลาค่อใหญ่ โตเดียวได้เป็นหม้อ โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ รสชาติพอดี บ่ต้องเติมหยังอีก
ได้การเลยเห็นบ่ ลาบปลาดุกของเราบัดนี้ อ้าวปรุงไป ปลาขนาดบ่ใส่กันกล้วยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่บ่แม่นน้อยๆเด้นี่
น้ำปลาแดกจ้ะ ลงไป
ลาบปลาดุกนี่เพิ่นสิใส่ก้านกล้วย
แม่น
คันมันหลายอีหลีก็บ่ใส่ก็ได้ดอกว่าแต่ว่าอั่น
ประตูเลาว่าสิไปหาไม้ใส่อยู่เดะ เลาย่างไปย่างมาเลาเลยลืม
มันเลยลืมที่พ่อว่ามันกันคาวตัวลูกว่าซั่น
แม่น
ตาม
อีกจักหน่อยก่อน
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซั้นเนาะว่าใส่ก้านกล้วยมันกันคาวว่าซั่น คาวเดียวเบิดรึจั่งใดก็บอกบ่ถูกระวังพี่น้องเอ้ย
กัน ก็สิแม่นล่ะเนาะ
อืม
กันคาวเดียวหมด
ก็ แม่นกันคาวเดียวเบิด
ใส่ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่า
พ่อแม่
หมดแล้วสิต้มไว้
พาเฮ็ดกินจั่งใดเราก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เป็นเด็กน้อยแต่กี้ห้วยบ่ได้นั่นแหล้ววนแต่อยู่เลาะ แนวอยู่แนวกินวนแต่ใกล้พ่อใกล้แม่เฮ็ดแนวกิน
ข้าวคั่วลงไป แม่นสมัยแต่กี้ว่าแต่เฮ็ดแนวกินวนโลด
อืม อืมเราก็เลยเป็นสืบทอดว่าเราเฮ็ดแนวกินเป็น
ลงจ้ะบ่ทันลงหลายดอก
ย้านเผ็ดโอ้หอมพริกห่วยๆ
ย้านผู้เฒ่าเผ็ด ชูรส เกลือจ้ะ น้ำปลา
มันมันก็ได้เปรียบว่าเราไปนั่งใกล้เบิ่งใกล้พ่อใกล้แม่ไปวนกินนำเพิ่นล่ะไป
ก็เลยเห็น
ก็เลยเออเลยเห็นเราเลยจื่อได้ในการเฮ็ดแนวกิน
ก็เลยเฮ็ดเป็น
ซุมื้อ
โอ้ บักนาวตั่วลืม
เดี๋ยวปาดบักนาวก่อนก็ว่าซั่น บักนาวเมืองอุบลบ่ส้มปานใดดอกเพิ่นว่า
บักนาวมาแต่อุบล บ้านอาอีท บ้านลุงยุทธจ้ะ
โอ้หอมห่วยๆหอมบักนาว
ใส่จักสองเปียง
ฟังๆเบิ่งก่อนว่าติ
คันหมดหน่วยนี่ย้านส้มคักโพดนะ เพราะว่าน้ำมันขนาดเลย หอมเราลงจ้ะบัดนี้ ใบบักกูด หัวหอม แล้วก็ผักชี ผักหอมป้อมกับหอมบัว
แม่แม่น้องไผว่าใบบักหูดถึงใบบักเบือ
ใบบักเวอ
โอ้
ข้อยเว้าผิดติว่าหั้น
แม่น
ข้อยก็ว่าแม่นข้อยเว้าถูก
ห่าเที่ยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนำบัดนี้ว่าเอ้าคือเอาใบบักหูดใส่อั่นลาบปลาดุกล่ะแม่น้องไผว่าติว่าซั่นดอก
ใส่ใบบักหูดก็ได้เดะ
ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่น
ลาบงัวเพิ่นก็ใส่ใบบักหูดเดะล่ะเมืองอุบลเพิ่นก็ได้ขายได้เป็น
หอมคือกัน
เศรษฐีเงินล้านอยู่หมู่นั้นมักบ่คือกัน
อือ ซิมกัน ซิมลาบปลานำกันพี่น้อง พอดีเลยจ้ะ
ได้การเล่นบ่
แม่น แซ่บ
ไปอาจารย์มาตักมาบัดนี้ โอ้ โดนแล้วเด้เนาะเราบ่ได้กินลาบปลาดุกใหญ่นี่เนาะ
แม่น
ปลาสานาน้อยนี่โอ้ยแต่ละตัวนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
แซ่บคักเดะพี่น้อง
ฝนตกฝนลงมันบืนออกบัดนี้ เออจงไว้ท่าพอนำ
นี่จงไว้
จงไว้ก็บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
จงไว้
โอ้อาย
ไปนี่ค่อยสด
<laughs> คือว่าอยากสดร้อนๆแต่ว่าติ
อ้าว
ต้มปลาค่อใหญ่ เธอลาบปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ว่ามันสิคักอยู่เด้
ผักปานหยัง
นี่ที่เด็ดนี่
พี่น้อง
จงไว้ท่าพอสดนำเด้อ
พอนี่จงหัวไว้
ร้อนๆจักคำ อืม
นี่
ทาง
หัวกับตอน
จงไว้ท่าเออ พอแล้วแม่น้องไผ ตอนเราบ่ต้องเอามาหลายดอกไว้ท่าพอซะ
อันนี้จงไว้พี่น้อง
ไป ส่ำนี้ก็กินปานใดเราสามคน เรียบร้อยแล้วเด้อบัดนี้แนวใส่ง่ายเฮาลาบปลาดุกใหญ่ครับนี่
เจ้านะ
สองจานบักใหญ่พร้อมต้มปลาค่อใหญ่ ทางพุ่นก็ลาบปลาดุก ทางพุ่นก็แม่นผักห้างนางหญ้าหลาย หลายอันหลายอย่างครับผักน่ะ มาเด้อ เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนแล้วครับ มากินของง่ายน้ำหมู่ของรุ่น กินลาบปลาดุกต้มปลาค่อใหญ่ แซ่บๆสดร้อนๆนำกันครับมื้อนี้ เอาเมตู้ซีมึงดู
โอ้ย
โดนๆได้กินโหคือใจแท้มื้อนี้แหม
โอ้เศร้าใส่บักพริก
เอาของแท้
บ่แม่นข่อยคิดอยากแหมไปรุ่น
โอ้คืออยากกินโลดมันจั่งแซ่บ
นั่นล่ะข่อยคิดอยากบักพริกดิบกับลาบปลาเนี่ย
คืออยากอันไหน สิบ่คักปานหยังติว่าติ
โอ้ผักคักขนาดเลย
ผักนี่หลายคักเด้แมงไผ่ มามาพี่น้องกินของกันแซ่บๆนำกันตอนเช้า เป็นได้ไหมตัว
แซ่บ เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
ปลาปลากินของง่ายกัน
กินลาบปลาดุก ผักสองสวนครัวพุ่นน่ะสองถาดใหญ่ๆ
สนุกคุยเพิ่นยังแล้วอันปลาดุกบ่ใส่หัวใส่หยัง
เอาแต่ซี้นมันเนาะ
คุย
แม่น้องไอไข่ก็เลยบ่ได้ออกมาพี่น้อง
แม่น เสียงเปลี่ยน
ไข่คนไข่หลาย มันมาจั่งใดไข่
สวัสดีเป็นทางการพี่น้อง ลองข้อกันถอมรับแหลกแหงมัน
มาเด้อจากคุณนิโค ขอบคุณหลายๆส่งเค้กให้แม่ม่วน มื้อเช้าพาไปทำบุญแม่น้องไผพาขี่รถอ้อมบ้านเอาคือทรงมีแฮงจ้ะพะเนาะ
โอ้ กินข้าวแล้วก็พาลาอ้อมจักสองรอบมึงดู แต่ว่าก็สิบัดว่าเนาะ โดนๆได้ ชมวิวทิวทัศน์ตามบ้าน
ย่างบ่ไหวเมื่อยพะนะ
โอ้คือเฮาแล้ว บ่หาว่าแต่ผู้เฒ่าได้ไข้ไข้แล้วเมื่อยหมดแล้วเด้
อืม
กินข้าวบ่แซ่บเนาะเจ้าว่าบ่พะยรุ่น เดี๋ยวพะยรุ่นไข่
ลาบปลากับผักหลายๆ แม่น้องไผก็ได้ ฝ้ายผูกแขนหลวงพ่อใหญ่ผูกให้
มื้อเช้าเนี่ย พี่เลือกผักแพรวผักแพรวก็มีตัวนี้
เจ้อ
อืม
อืมบักเขือน้อย
ยำเปาะนี่เป็นเตีย ลาบปลาดุกหอม
อืมผักกระโดดน้ำ
เอาเอาเลยไหมตัว
แก่จังไง
เอาเทระย่างก่อน
โดนๆได้กินแซ่บเอ้าปลาทูเดชต้มปลา
เลยถึงอยู่เอาไว้หั่นละ แขนยาวอยู่ดอก แต่ว่า นี่แม่ยอดกอกไหม
อืม
กับลาบปลาไหมคักปานหยังเด้ เอายอดกอกคุยลาบปลากัน
ครับเป็นยังไงจัง อืม บ่มีเบียกมีงานเลยเด้บางวันนี่ย้อนๆอยู่แท้
เคียงผักบ่ อืมจูดมาให้
อืม
อืม หล่นบ่วงบ่ไปรุ่น
หาหน่อย <coughs>
มีหลายผัก
น้ำลง
ยอดผักเกษตรมื้อนี้ล่ะ
ปลาพะเยมาต้มโดนๆต้มกินนึงก็นัวอยู่เลย เป็นได้ปลาน้ำโขงไปลงไฟ พอได้เล่มบ่สมุนเบ้าอย่าง
บ่ค่อยได้
อืม
น้องไผ่ไปตกได้ปลาออดน้อยตัวหนึ่งที่ พอบ้าขี่เรือไป
บ่แม่นยาม
รอน้ำแดงพี่น้อง รอ รอน้ำขุ่น
น้ำแดงมากปะเจีย
เตรียมไปหมดแล้ว อุปกรณ์
ผมด้วย
พร้อมลุย เรือก็ยาเรียบร้อยแล้ว
เห็นแต่เลี้ยงงุ่มอยู่สันเด้ อัน ข้างในมันเป็นสีเด้ปะนี่ มันสีเขียว
เพิ่นสิทาสีใดบุ
ติ
อันยาฉีดสีอยู่
ข้างท้องคือเห็นสีเขียวๆสันดอก
สีน้ำเงินทอง
สีน้ำเงินติ
เพิ่นว่าสิซื้อใหม่ล่ะ เพิ่นหา อัน บ่ถูกใจ
สิบ่เป็นหมื่นพุ่นบ่ห
อืม กายลงรุ่น หมื่นกว่า
หือ
เอ้า
ขนาดมือสองเป็นหมื่น
อืม ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
แม่น
อยู่นี่แม่อยู่บ้านนั่น
เอาไว้ดินแดง
ถ้าว่าดินแดงนี่แม่นสิบ่ คักปานนี้ติใหญ่ๆอยู่หั่นสิบ่แพงแบบ สองหมื่น ติว่าซั่นเนาะ
ลองถามมึงติล่ะ
อ๋อ อันจั่งใดก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่คอยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบาแอลูน้ำโขงมื้อนี้ต้มปลาค่อใหญ่ กับลาบปลาดุกโอ้บ้านมันคักอยู่ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเจ้านี้มื้อนี้วัยรุ่นแม่นไผเมตู้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า